เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาที่ช่วงสุดท้ายของเรากับภูมิปัญญาไทยนะคะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยค่ะเย็นนี้เนี่ยแต่โชคดีนะคะว่าในช่วงนี้ของเราเนี่ยมีอาหารที่แบบว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนั่นก็คือขนมปังนะคะ
<chuckles> ครับ อา แต่วันนี้พี่หญิงคงเอากลับบ้านไม่ได้นะครับ เพราะพี่หญิงบอกว่าพี่หญิงลดความอ้วนอยู่
โอ้เขามาเป็นแพ็คค่ะน้องเดี๋ยวพี่จะเอากลับไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวแค่สองสามวันนานๆทีไม่เป็นไร
<laughs> อะนะ <laughs>
<laughs> อ๋ออ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะคุณโอจากร้านเบคบอยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
อ่านี่หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้ขนมปังก็ธรรมดาปกติแต่ว่าเนี่ยวันนี้ที่เรามาคุยกันเพราะว่ามีเรื่องราวของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเดี๋ยวเราแนะนำให้รู้จักก่อนว่าเบคบอยเนี่ย
โอ้โฮน่าทาน เออ ครับผม คืออะไร
คืออะไรทำไมถึงได้เป็นเบคบอยฮะเป็น
อือฮึ ครับ
ครับผม
แบรนด์ของตัวเองเลยใช่ไหม
ครับผมเป็นแบรนด์ก็ใช้ชื่อตรงๆตัวเลยครับว่า
ค่ะ
ตัวผมเป็นบอยผู้ชายครับผม
ค่ะ
อือฮึ
คือ bake แปลว่าอบ
อือหือ
ก็เป็นขนมปังที่เด็กผู้ชายอบครับก็เป็นชื่อตรงตัวเลย
อ๋อ
<laughs> เออน่ารัก
ครับผม
อือฮึ ได้ข่าวว่าทำมาหลายรุ่นแล้วนะครับ
อืม
ครับผมทำมาเป็นสิบปีแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่รุ่นพ่อครับ
อืม
อ๋อ รุ่นคุณพ่อเลยแล้วตอนนี้คุณ
ครับผม
คุณโอมารับช่วงต่อ
รับช่วงต่อครับ
อือฮึ รุ่นก่อนนี้เป็นยังไง หน้าตามันเป็นอย่างงี้ไหมครับ หรือว่ายังไง?
อ๋อรุ่นก่อนนี้จะชิ้นชิ้นอาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึงครับผม
อืมที่เหมือนเราเห็นอบสดๆตาม
ใช่ครับผม
ตามตามร้านทั่วไปมันจะมีอบอ่าเอาอะไรค่ะออกมาจากเตาเลยอย่างนั้น
อาๆครับ อา อะฮะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
อันนี้เหมือน
ใช่ครับ
อืม
กันไหมครับ?
อ๋อผมลดอ่าไซส์ขนาดลงครับบางทีชิ้นใหญ่เกินไปทานไม่หมด
ค่ะ อืม
ครับผมก็เลยลดปริมาณอ่าลดไซส์ลงแต่ว่าคุณภาพเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ขนมปังตัวนี้นะครับเป็นขนมปังเนยสดซึ่งเราไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
เราใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ
อือฮึ ๆ
ค่ะ
ครับผม
คือโดยปกติแล้วเนี่ยขนมปังทั่วไปที่เขามีสารอะไรเนี่ยที่เป็นอันตรายต่อร่างกายจริงๆแล้วหลักๆที่มันเป็นอันตรายคือตัวไหนฮะ
อืม
อ่าเป็นถ้าขนมปังผมจะใช้เนยสดเท่านั้นครับผมอ่าถ้าเป็นถ้าเราใช้อ่าในต่างประเทศตอนเนี้ยเนย
ค่ะ
ครับ
เนยเนยเทียมเนี่ยเราไม่ใช้แล้วนะครับ
อา
อื
คือ
ม
ถ้าลูกค้ามาซื้อลูกค้าจะถามเลยว่าร้านคุณใช้เนยมะเนยสดหรือไม่ใช่
ถ้าถ้าเป็นในในต่างประเทศใช่ไหม
ในต่างประเทศ
ใช่ครับผม
อืม
คือมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพอะครับ
อืม อันนี้
เพราะอะไรอะเนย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 เทียมมันจะไปทำอะไรกับร่างกายฮะ
คือเนยเนยเทียมนี่มันจะเข้าถ้าเราทานในปริมาณที่มากๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันจะเข้าไปสะสมในเส้นเลือด แล้วมันจะทำให้เส้นเลือดอุดตัน
อืม
ครับผม
ครับผม แต่ว่าขนมปังของผมนี่ใช้เนยสด
อืม ค่ะ
คือทานไปนี่คือไม่มีผลไม่มีอ่าไม่เข้าไปสะสมในร่างกายครับผม
อืม
อ๋อแล้วนี่
ครับผม
ครับ
ร้านอยู่ที่ไหนฮะ
อ๋อตอนนี้ร้านนะครับเปิดอยู่ในเดอะมอลล์ครับผมเดอะมอลล์ท่าพระครับ
เดอะมอลล์ไหน โอ้ไกลอ่ะ
แล้วก็เดอะมอลล์งาม
<chuckles> เอาเดอะมอลล์งามวงศ์วานใกล้ห
อ๋อเดอะมอลล์งาม
ครับผม
น่อย
ครับผมและอีกสองสามสาขาก็จะเร็วๆนี้ครับผม
โอ้โหขยายถึงห้าสาขาจะถึงห้า
อ๋อเห็นไหม
ครับผม
สาขาเลยมี plan ว่าที่ไหนบ้างคะ
ช่วงธันวา ก็อาจจะมีที่พารากอนครับ
อ
อ๋อไฮโซ
ครับผมแล้วก็ที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ืม ครับผม
ค่ะโอ้ใกล้บ้านเข้ามากันใหญ่เลย
สี่ที่วางแผนไว้
น่ากินมากครับพี่หญิงไอ้ที่เป็นเนยอะ
อืมโตเร็วจังเลยอ่ะหมายถึงว่าตัวเองเนี่ยมารับช่วงต่อกี่ปีแล้วคะ
ผมทำธุรกิจตัวนี้มาประมาณช่วงสี่ห้าปีแต่ว่า
อือหือ
ขายตามกระทรวงอะครับ
ค่ะ
วิ่งตึกแกรมมี่กระทรวงอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
อันนี้ลูกค้าบอกว่าทำไมไม่เปิดหน้าร้านสักที
ค่ะ
อืม
จะได้มีที่ประจำผม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาเจาะที่ห้างคือห้างขอให้พื้นที่ก็เลย
อือ
อือฮึ
เข้ามาขาย
อื
อ๋
ครับผม
ม
อ
อ๋อ นี่แสดงว่าเพิ่งไปเจาะที่ห้างอย่างเช่น
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์ครับผม
เดอะมอลล์บางแคบนเดอะมอลล์ท่าพระ
ท่าพระ
เดอะมอลล์เดอะมอลล์งามครับสาขาแรกนี่สาขาสอง
เดอะมอลล์งาม
อ๋อ
เดอะมอลล์ท่าพระครับผม
กี่กี่กี่เอ่อนานเท่าไหร่แล้วคะที่ไปเจาะตลาดในห้างเนี่ย
อ๋อเพิ่งปีแรกครับ
ครับ
อืมแล้วเป็นไง feedback
ก็โอเคมากเลยครับผม
อืมเรียกว่าคุ้ม
ยอดขายทะลุ
ทะลุเป้าจาก
โอ้โฮ เห็นไหม
ครับผม
ที่ตั้งใจไว้เลยเหรอโอ
ใช่ครับ เกินเกิ้นเกินคาดครับ
ครับ
อือหือสินค้าของที่ร้านมีอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วคอนเซปต์ของร้านผมนะครับคือ
ครับ
Bake Boy ผมจะทำขนมปังร้อยไส้
ร้อยไส้ก็มีเป็นร้อยว่างั้น
ครับผม ครับผม
อืม
ก็คือจะมีไส้แกงเขียวหวาน
อืม
ที่เป็นไส้แปลกๆนะครับไส้ชาเขียว
ค่ะ
มีไส้แกงเขียวหวานด้วยครับ <chuckles> มีไส้
ไส้ชาเย็น
<laughs> อันนี้รับได้โอเค
อ๋ออันนี้ได้
ครับผม
มันเป็นอาหารที่มันผสมผสานกันได้
ใช่ไหม ไม่เหมือนไอศกรีมใช่ไหม
ครับผม
วันก่อนไอติมมันทำเป็นแกงเขียวหวานแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่แบบเราก็รู้สึกว่ามันใช่เหรอนะ
<chuckles>
<chuckles> พี่หญิงชอบ พี่หญิงชอบ
อืม เอออร่อยอร่อยอ่ะมีอะไรอีกคะ
นะครับ อ่ะแล้วมีอะไรอีกฮะ
ก็ตอนนี้ก็จะมีไส้อ่าพะแนงหมูอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเดี๋ยวนี้คือขนมปังเนี่ยมันเป็นอาหารรองจากข้าวได้บางที
อืม อ่าฮะกินกับแกงได้
ครับ อืม
ใช่
ไง
อืมอืม
ครับ ก็เดี๋ยวก็คือถ้าอยากไปชิมก็เชิญได้ที่เดอะมอลล์
อ่าฮะ
ครับผม
ณปัจจุบันนี้มีทั้งหมดกี่ไส้แล้วคะถึงร้อยหรือยัง
ครับ อืม
ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราทำถึงร้อยแล้วครับ
โอ้โห
เพราะผม list รายชื่อไว้แล้ว
จริงเหรอ
ครับผม
อื
โอ้ น่าไปชิมแล้วล่ะ
มแล้วฮอตฮอตเลยที่คนนิยมบริโภคมาก
ขายดี ครับ
ก็จะมีลูกเกดแล้วก็หมูหยอง
ๆอือฮึ
แต่ที่ขายดีที่สุดของเราคือเป็นเนยสดอัลมอนด์ครับ
อืม เนยสดอัลมอนด์
เนยสดอัลมอนด์อันนี้ปะคะ
ครับใช่ครับ
เตรียมมาให้แกะปะ <laughs> ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็แหมอยากจะ
ได้ครับชิมได้เลยครับผม
พี่หญิงลดความอ้วนนะครับ
พิสูจน์ เออไม่คำเดียวไม่เป็นไรหรอก
แต่นี้น่าทานมากพี่หญิงอันนี้เป็นเนย
ตอนแรกจ้องอันนี้ไว้นี่เพราะชอบ
อันนี้ก็
ที่โรย
อ๋อ
เนยสดครับแต่เป็นไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่ง
อืมอันนี้ที่ร้าน
ครับผม
เออ
ของคุณโอเนี่ยทำสดมาเมื่อกี้เห็นจากรูป
ใช่ครับทำสด
คืออบสดเลยแล้วก็ถึงจะมาใส่แพ็กเกจแบบนี้
ถ้าอยู่หน้าร้านคือเราจะใส่อ่าอบออกมาปุ๊บก็วางขายเลยครับ
วางขายเลยแล้วก็
ครับคือเวลาลูกค้ามาซื้อก็ใส่แพ็กเกจให้
ในห้างก็เป็นอย่างนั้นเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อื
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าไปที่คุณโอเนี่ยก็จะได้ขนมปังสดใหม่ทุกวัน
ม
ครับผมใช่ขนมปังของเราจะไม่ใส่กันรากันบูดซึ่งสารพวกนี้จะทำให้เนื้อคนเอ่อคุณภาพของเนื้อขนมปังเนี่ย
อือหือ
drop ลง
ครับ
คือลูกค้ามาเอาไปกลับบ้านถามว่าแข็งไหมเอากลับไปไว้จะแข็งไหมจะต้องแช่ตู้เย็นไหมของผมไม่ต้องแช่ตู้เย็นเราไว้ข้างนอกจะนิ่มตลอดสามวันคืออายุอายุของขนมปังอยู่ได้สามวันครับผม
ครับ อ่าฮะ อ่า ครับ อือหือ อ่า อ่ะ ทางนู้นเขาพร้อมแล้วฮะ ไม่ตัดสักที <laughs> ตัดพี่หญิงกินหน่อย
อุตส่าห์จะกินโชว์ซะหน่อยนะ
นะครับอ่ะ
มันนุ่มมากนะเมื่อกี้ฉีกมาเราก็นึกว่าจับภาพไว้ไม่ได้จับภาพไว้ขนมปังนุ่มมากเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทานโชว์นะคะว่ามันจะแบบนุ่มขนาดไหนอื
ครับผม อืม ฮะ เป็นไงครับ
ม
พูดไม่ได้ด้วยนะเต็มปาก เพราะฉีกมาใหญ่เกินนะครับ
อืม
<chuckles> อา เป็นไงครับ
มันอย่างที่ชอบเลยอ่ะขนมปังมันเหนียว
อร่อย ครับ
ครับผม
อืม
อือฮึ
แล้วมันชุ่มอ่ะ
เอา ทำเอาแล้วน้ำลายไหลเลย <chuckles>
อันนี้ขออีกนิดนึงว่า
ครับ
คือคนจะคิดว่าขนมปัง
มันก็เหมือน
มันก็คือขนมปังแต่ผมอยาก
อือฮึ
อืม
ให้ชิมจริงๆแล้วจะรู้ว่า
เพราะบางที่ขนมปังเนื้อมันไม่ได้แบบนี้มันเป็นเนื้อแบบร่วนๆ
ครับ
ใช่ครับ
มัน มันแห้งๆ
อืม ครับ
ผมจะบอกว่า
แต่อันนี้มันชุ่ม
มันชุ่ม
กรรมวิธีการทำของแต่ละสูตรหรือว่าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะมีเคล็ดลับของเขา
อืม อือหือ
ซึ่งตรงนี้แหละซึ่งถ้าเรามีอยู่มัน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 ต่างกันนะครับ
อืม ครับ
วิธีการนวดวิธีการผสม
อืม
อือฮึ
วิธีอะไรหลายๆอย่างครับมันทำให้ขนมปังออกมาแล้วโอเค
ก็คือใส่ใจแหละทุกรายละเอียดที่ให้ลูกค้า
ใช่ใช่ครับ แล้ววัตถุดิบที่ใช้ก็ใช้แต่ของที่มีคุณภาพอะครับ
ครับผม ทีนี้เห็นอย่างงี้แล้ว หลายคนอาจจะ เอ๊ะ แพงไหม อะไรยังไง
ราคาเบาๆเลยครับสามสิบห้าครับสามชิ้นร้อยครับผม
โอ้โห
สามสิบห้า สามชิ้นร้อย
ก็เหมือนขายตามตลาดเลยอ่ะ
อืม
ครับผม
อร่อยไหมครับ?
รสน่ะ <laughs> อย่างนี้ถ้าจะไปขึ้นห้างอย่างพารากอนราคาจะเป็นอย่างนี้อยู่ป่ะคะ
<chuckles> อะ ฮะๆเออ ๆใช่
อ๋อราคาราคานี้นะครับมาตรฐานทุกห้างครับผม
ๆ แล้วก็ไม่ลดปริมาณลงนะ
ไม่ลดครับ
อืม เพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ถ้าฉันไปซื้อที่เดอะมอลล์ท่าพระกับพารากอนเนี่ย จะได้เออเท่ากันไหม
ราคาจะต่างกันไหม
อะไรอย่างงี้
ปริมาณมันจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ครับผม